ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ คลิปนี้แอดจะมาลงของรัฐบาลไทยเนาะค่ะ เป็นของวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะพี่น้องนะคะ เป็นของงวดสิมาเนาะพี่น้อง ชนสัญจรเด้อค่ะพี่น้องนะคะ สัญจรที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ กะ กะบ่ต้องคิดอีหยังหลายเนาะพี่น้อง ถ้าดวงมีก็ถือคือเก่าล่ะค่ะ นะคะ ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางของงวดนี้นะคะ แอดจะให้เบิ่งสถิติเก่าก่อนนะคะ ของ ของแอดงวดที่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง ของแอดงวดที่แล้วของวันขออนุญาตค่ะ ของวันที่สิบหกนะคะ ของงวดที่แล้ว ของแอดหลุดเด้อค่ะพี่น้องหลุดนะคะ เขาเฉพาะเลขมีที่มาเนาะค่ะ กามือหวยออกแอดจะไปตามมาให้นะคะ เพิ่นจะให้ลงเฉพาะมือหวยออกเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้องสำหรับ อ่า เอฟ ซี ผู้ถาเนาะค่ะ เพราะว่าเลขสี่ตัวซื้อง่ายค่ะพี่น้อง ประหยัดงบเนาะค่ะ ค่ะ ของแอดไปเข่าของรัฐบาลออมสินเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ขออนุญาตค่ะ ไปเข่าของรัฐบาลออมสิน หกแปดแปดหกเนาะค่ะ กะหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าของของทางช่องเฮารู้สึกว่าจะเข้า หางวดติดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแอดจะให้เบิ่งสถิติของการเข้าของหวยนะคะ ของแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง ไข่หลายมือพี่น้องเพิ่งจะฟื้นได้นะคะ เพิ่งจะฟื้นตัวได้ อันนี้เป็นของน้องตาเนาะค่ะ ของน้องตางวดที่แล้วว่างเด่นอยู่ที่เก้ากับศูนย์เนาะค่ะพี่น้อง เข่าบนเข่าล่างเด้อค่ะเด่น แล้วก็ จับคู่ของน้องตาไปเข่าของออมสินเนาะค่ะพี่น้อง นะคะ ไปเข่า ของออมสินงวดแรกเข่าเจ็ดสามตรงๆค่ะพี่น้อง นะคะ แล้วก็มาเข่าศูนย์เจ็ด ศูนย์หก หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนี่เป็นของอ่าเลขมีที่มานะคะบ่แม่นของแอดกับของน้องตาเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมา อ่า เข่า อ่าของของศูนย์เก้าสามนะคะ เข่าสามตัวแตกนะคะพี่น้องนะคะ เข่าสามตัวแตกเด้อค่ะพี่น้อง นะคะ ว่างเด่นอยู่ที่ จับเด่นอยู่ที่เก้านะคะ จับคู่บ่ได้แต่ไปแตกอยู่สามตัวนะคะ ไปตัดเลนอยู่พุ่นเด้อค่ะพี่น้อง เป็นอันว่าสถิติของทางช่อง เข้ารัฐบาลไทยเข้าหางวดติดแล้วเนาะค่ะ กะงวดสิมานี่จะเป็นงวดที่หกเนาะค่ะพี่น้องไปลุ้นน้ำกันเด้อค่ะ นะคะ เข้าหางวดติดแล้วมีเจ็ดสามศูนย์เจ็ดศูนย์หกหนึ่งเก้าแล้วก็สามตัวแตกของงวดที่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง นะคะเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาแอดจะพาไปเขาแนวทางของงวดนี้เลยเนาะค่ะ นะคะ งวดนี้ก็ฝันดีเด้ค่ะพี่น้อง ฝันว่าหลายคืนแล้วฝันเกี่ยวว่าคนมาหาอยู่เรือนพี่น้อง ถ้าฝันจั่งซี้จะบ่ค่อยพลาดเด้ค่ะ คนบ่แม่นมาหาซื่อๆมาเอาบุญค่ะเมื่อคืนเนี่ย มากินข้าวกินน้ำ มีโอ้ยกองบุญเลยค่ะพี่น้องค่ะ น่าจะพาพี่น้องแตกอีกเนาะค่ะ กดติดตามไว้เด้อพี่น้อง น่าจะได้โชคอีกงวดนี้น่าจะเข้าเป็นงวดที่หกเนาะค่ะ น่าจะเข้าแอดฝันจั่งซี้มาหลายคืนแล้ว แอดก็ว่าได้เว้าตั้งแต่ลงกลุ่มเนาะค่ะ กลุ่มเอ่อลาวกลุ่มลาวฮานอยของแอดเนาะค่ะ ฝันว่ามาเอ่อพี่น้องทางไกลแหมค่ะ เอฟ ซี หมู่เพิ่นโอนเงินมาให้นะแหมค่ะ นะคะเพิ่นโอนเงินมาเห็นเพิ่นมา มาเรือนนำมาทำบุญนำแหมพี่น้องนะคะ ก็เลขบ่หลายคู่เด้อค่ะพี่น้อง กดติดตามไว้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดนำแหน่เด้อค่ะ รัฐบาลไทยเนาะค่ะ งวดวันที่หนึ่ง ถ้าแตกงวดนี้แอดจะเฮ็ดได้แตกต่อกันหกงวดติดโดยที่บ่ข้ามเลยค่ะพี่น้อง นะคะ ไปลุ้นนำกันเด้อค่ะ เลขบ่หลายหางค่ะบ่หลายคู่ เฮ็ดจัดขึ้นมาเพื่อท่านที่มีงบน้อยเลยค่ะพี่น้อง ก็คือว่าน่ะเนาะค่ะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ เป็นแค่แนวทาง ให้ใช้วิจารณญาณในการเบิ่ง การเลือกซื้อเด้อค่ะพี่น้อง ก็บ่ได้สนับสนุนให้การเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ ก็ให้เบิ่งเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้อง นะคะ เด่น แอดจะเฮ็ดน้อยคู่ลงค่ะ แอดจะเฮ็ดน้อยคู่ลงนะคะพี่น้อง สำหรับท่านที่งบน้อยเนาะค่ะ จังลาวน้อยคือกันลาวงวดที่แล้วแตกสามตัวเด้อค่ะ แต่แอดบ่สำบายนี่แฮงเว้าบ่สามารถจะเว้าลงคลิปได้นะคะ ทางช่อง YouTube เนาะพี่น้อง แอดก็เลยเอาไปลงอยู่ในกลุ่ม สมาชิกอยู่ในกลุ่มจะรู้ดีอยู่ค่ะนะคะ ว่าแม่นเลขออกแล้วจั่งเอามาว่าเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ ขออนุญาตขีดเส้นไว้ก่อนนะคะ แอดจะวางหน่อยหางลงของแอดนะคะ ถ้าดวงดี อ่า มันก็ต้องอยู่ที่ดวงนำเด้อพี่น้องนะคะ บ่แม่นเพิ่นถูกเราก็จะถูกคือกัน ถ้าบ่มีดวงก็บ่ถูกค่ะพี่น้อง นะคะ สูตรห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ดวงอีกต้องบวกดวงอีกห้าสิบเด้อค่ะ นะคะ ก็อีกอย่างหนึ่งอานิสงส์ของการเว้าการคิดของคนแต่ละคนก็บ่คือกันพี่น้อง ตรงนั้นก็นำพาไปสู่โชคลาภได้คือกันนะคะ ค่ะ ก็ ค่ะก็เด่นไปเลยเนาะค่ะหรือจะขีดให้มันแล้วก่อนเนาะค่ะเอาเป็นขีดให้มันแล้วก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จะได้วางยาวๆรัวๆไปเลยนะคะ ค่ะ เป็นไข้อยู่เกือบอาทิตย์พี่น้อง วานสิลุกมาวางรัฐบาลไทยบ่ได้ ใจรักพี่น้องมื่นตายกคอได้ก็ต้องเซาใส่สมุดไว้ก่อนล่ะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วเนาะค่ะ นะคะ ของอ่าแอดมีช่องทางทาง YouTube เด้อค่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดนำแหน่เด้อค่ะ นะคะว่างเด่นนะคะเด่นตัวเดียวค่ะงวดนี้แอดจะว่างตัวเดียวนะคะ ที่ผ่านมาแอดว่างสองจับคู่มันจะได้หกคู่นะคะ แอดจะว่างที่ตัวเดียวเลยเด้อค่ะพี่น้อง แอดมั่นใจเลขตัวนี้ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะเพราะว่าแอดจะ มันเกี่ยวกับความฝันนำเพราะว่างวดที่แล้วแอดว่างลงไปอยู่ในตัวเลขของแอดบอกว่า ถ้าผู้ใดซื้อเลข รัฐบาลไทยบ่มีเลข ที่แอดฟันลงไปน่ะสี่ตัวนี้บ่ได้เงินเนาะพี่น้องที่ติดตามแอดจะเห็นอยู่เนาะค่ะนี่ค่ะตัวนี่ค่ะสถิติเก่าเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันเกี่ยวกับความฝันแอดนำนะคะ แอดเขียนลงไปมีศูนย์มีเก้ามีหกมีสาม บอกลงไปว่าถ้าผู้ใดซื้อหวย อ่าซื้อเลขซื้อรัฐบาลไทยนี่บ่ติดสี่ตัวนี่บ่ได้เงิน ปรากฏว่ากอดกันออกสามตัวแตกเลยค่ะ เพราะว่ามันตรงกับความฝันของแอดนำนะคะ มันตรงกับความฝัน แอดก็เลยมั่นใจฟันลงไปเลยเนาะพี่น้องมื้อนั้นเนาะ ค่ะสมาชิก เอฟ ซี ที่เพิ่นติดตามแอดจะรู้อยู่ค่ะว่าแนวทางของแอดไปจั่งใดเนาะค่ะ ค่ะ ว่างเด่นไปที่ มั่นใจมาล้านพี่น้อง นะคะ ล้านเลยค่ะ เพราะว่าเลขตัวนี้มันชน ชนบ่ชนหน่อยๆพี่น้อง ชนจนเด่น เด่นจนดีดขึ้นไปอยู่ที่หนึ่งของใจเลยค่ะก็ขอให้มาเด้อค่ะ นะคะ คู่แรกเนาะค่ะพี่น้อง คู่แรกของเด่นสองเนาะพี่น้อง สองศูนย์ นะคะ สองหนึ่ง เลขสี่ตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดประหยัดงบหน่อยตัวหน่อยหางค่ะพี่น้องนะคะ ค่ะพี่น้อง ของหวยคนร้อยเอ็ดค่ะ ว่างเด่นตัวเดียว สี่ สี่คู่ค่ะพี่น้องนะคะ สามตัวหางเดียวเน้นๆเลยเด้อค่ะพี่น้อง ตัวนี้นะคะ ขอให้แตกสามตัวอีกนะคะ ขอให้มานะคะ สามตัวแตกเด้อค่ะ รัฐบาลไทยของวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะพี่น้อง นะคะ เด่นสองพี่น้อง สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองห้า ตัวเน้นของแอดก็คือ แอดผันบ่ได้เอาปากกาแดงออกมาเนาะค่ะ แอดเน้นให้อยู่ตัวนี้เด้อค่ะพี่น้อง นะคะ ขีดเส้นใต้ไว้ให้นั่นคือตัวเน้นเนาะค่ะ นะคะ ก็เดินทางมาสู่ท้ายคลิปแล้วเนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณเด้อที่พี่น้องที่เข้ามาเบิงที่กดไลค์กดแชร์ให้แอดนะคะ ฝากกดติดตามไว้เด้อค่ะพี่น้อง เพื่อแอดลงแนวทางดีๆ พี่น้องจะได้เห็นนะคะ จะได้ขึ้นการแจ้งเตือนเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ